ไปทำอะไรกันครับ
ไปจกปูนครับ
โอเคครับ
ถ้ามีมีขาดคิดถูอะทำไม
เสียงแปลกแปลก
ไอ้เฮียเฮียทำแบบนี้
ไอ้หลงเหมือนลิงเลยสัส
โอ้ย
กูยืน
มึงดูดิมึงช่วยกูดูดิ
กูยืนดูหน้ามึงมึงเหมือนลิงมาก
ไอ้เหี้ย กูหาไม่เจอว่ะ ไอ้สัตว์
กูยืน
เดี๋ยวมึงขำดิเพื่อน
กูยืนดูอยู่มึงเหมือนลิงมาก
นี่กูว่ากูจะหลุดแล้วนะ
แล้วมึงเปลี่ยนสมองหน้าเหมือนลิงเลยแต่กูยืนดูอยู่ไม่เปลี่ยนสมองแต่ตรงกูโคตรเหี้ยเลย
มึงหลุดก่อนกูอีกเหรอ ไหนวะ
เออทรงไหนวะ ทรงไหนวะกูจำไม่ได้วะ ทรงไอเกียร์ก็ได้มั้งจริงทรงไอเกียร์ก็รอดแล้ว เออทรงนี้เบอร์อะไรอ่ะทรงนี้ก็ได้
สี่แปด
แต่สีผมแม่งก็เป็นเอกลักษณ์อีกเหี้ย สี่แปดอะวะไอ้เบอร์กูไม่เห็นมีผมเลยวะ
กูถอดให้เอาไหม
เออลอง ไอ้ลงหัวโล้นเลยสัตว์ สี่แปดก็เหี้ยแล้วไอ้สัตว์เออลองลองใหม่ดิ
แฮหนึ่งนะ แฮหนึ่งสี่แปดนะ
เออลองใหม่อยู่
ก็เนี่ยสี่แปด
ก็เนี่ยไม่มีผมไอ้เหี้ยมันก็เห็นอยู่
ไอ้เหี้ยเออ
เพราะเหี้ยอะไรวะ
เบอร์สิบแม่เนี่ย
ล้นเลยใช่
เบอร์สิบอะลองดูดิ
มันบั๊กว่ะเพื่อน เพื่อนมันบั๊กอะกูไม่ไม่หมวกดูดิ ของกูมันบั๊กอะควยเอ้ย
โหยเอ้ย มึงไปใส่หน้ากากวิ่งไป จบเลย
เออไป
อันนี้ใครอ่ะ บังเหรอ
ไอ้บัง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 
บัง
ไอ้บังไอ้บัง
ไอ้บังโดนเพิ่งต่อยมาเหรอ
ไอ้บัง เออไอ้บังโดนพึ่งต่อยแก้มมาไอ้เหี้ย
โดนเพิ่งต่อย ไอ้เหี้ย แก้มตุ๋ย
อย่างฮาเลยสัตว์แก้มอย่างตุยอะ ไอ้บังแก้มอย่างตุย
ไอ้บังมันหน้ากากเนี่ยไอ้อะไรวะ แซนด์วิชป่ะทักอย่าง เอ้ยมึงก็กดตังค์ก่อนมันพันหนึ่งอ่ะไอ้หน้ากากอ่ะ
มีมีกูมีพันเก้า
กูกดก่อน เดี๋ยวกดมาเผื่อ
เออ
นี่ผมจริงๆใช่ไหมเนี่ย
หน้า
ไป
หน้าโคตรอ้วนเลยสัตว์ เดี๋ยวเราขายยาฮาแน่ไม่ใช่วะ
เรียบร้อยไป
ตอนขายยาถ้าเกมอะกูบอกให้โคตรเฮี้ยเนี่ย
ฮาชิกับสมศรี
มันคือชื่อว่าเฉินอะ
<laughs>
กูบอกเลยอ่วมแน่
นี่มันจะไปขายยาอีกใช่ไหม
แล้วแต่อะไม่ต้องขายยาไม่ขายยาให้ทำเฮี้ยอะไร
น้องเบ๊บ ไม่อ่ะ
เธอทำเสียงโทนี่หน่อยเอ้ยได้เชื่อผมดิเดี๋ยวดูเด็ดเดี๋ยวดูความสามารถผมดิ
อ้าวเขามาจับได้ไงอ่ะ
จับใครวะ
ใช่ เฉยเลย เอ้ย เขาไม่บอกว่า
เออ
อยู่ๆไอ้ดาวมันเข้าไปจับไอ้ช่างในอู่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเขาบอกว่าอยู่ๆก็เข้ามาจับเลยอ่ะ มีของในตัว
User joined your channel.
เนี่ยเกมไปคู่แล้วน่ะฮาชิกับ
อะไรอะโดนจับแล้วก็โดนตรวจตัวงั้นเลยเหรอ
สมศรีอ่ะ
โอ้ยเฮียแล้วของบานเลยไม่ใช่เหรอ
เออเขาบอกว่าซุ่ม <coughs> น่าจะซุ่มอยู่นานแล้ว แต่มันไม่มีเหตุอะไรนะ
มันถึงเห็นมาส่งของอะเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะ ไปสอนอมึงก็ไปไม่ได้อีก
กวินเงียนกวินเงียนกวินอยากจะหีวินอยากจะหี กวินเงียน
เออ เออเออเหมือนไหม แต่ปกติน้องมันไม่ค่อยเงียบนะ
แต่กวินกวินเงียน
ไอ้นี่ใครอ่ะ นั่งอะไรวะนะ
ไอ้เฮียไอ้เฮีย
เบอร์ดำเบอร์อะไรวะ
เคนหมวยอะ
มีเบอร์ดำป่ะ
มีแต่กูจำเบอร์ไม่ได้ เดี๋ยวก็โทรให้เดี๋ยวก็โทรให้ เก้าเก้าเก้าหกเก้า ไอ้วางใส่เออทาโก้เลยแหละ
ป้าบ อืม
เราอย่าคุยเยอะนะ
User left your channel.
โคตรเท่
เนี่ยปากูอยู่ไหนวะเนี่ย
เลยแล้วไอ้ควายเมื่อกี้ปักไง แกล้งปะเนี่ย
ไหนฮะ
มึงเลยมาแล้วค่อยช้าๆสิ
เฮียวะละ
ย้อนกลับไปสิมึงเลยมาแล้วย้อนกลับควาย
ทำไมกูไม่เห็นวะ ไหน ไอ้เหี้ยเฉิน
ค่อยๆกูเห็นหัวโล้นอะ
มันยังไม่ถึง
ร้อยดำโทรมาไหมเนี่ย
ว่าไงโทรที่อะไรมึงอะโทรมาไอ้สัตว์
มึงโทรมาไหม มึงอะโทรมาอีกหน่ะแล้วนี่ใครโทรมา
มึงอะโทรมา
นี่เนี่ยมึงโทรมาหากูอยู่เนี่ย
อ่าโอเคสรุปคือไม่มีอะไรแค่นี้
เอาไว้
เออมึงโทรมาไหมเนี่ยไม่มีมึงโทรมาทำไมเนี่ย
มีหรือเปล่า ก็มึงโทรมาเมื่อกี้กูไม่ได้รับ
อ้าวไอ้เหี้ยปัญหาเยอะอีกแล้วนี่นี่อันนี้เอาดีๆนี่มึงโทรมาทำไม คือจะเอาอะไรคือจะจับกูหรือไง
อ่ะแล้วแต่ ไม่ได้จับอะไรก็มึงไปให้ความร่วมมือที่สนหรือยัง
ก็ดีอย่าไปให้ความร่วมมือที่สอนอนี่ไงคดีอะไรวะ
กูทำคดีใหญ่อยู่ กูทำคดีใหญ่อยู่ไม่ต้องเสือกเรื่องของตำรวจไม่ต้องเสือก
อ้าวไอ้เหี้ยมึงทำคดีอะไรก็บอกหน่อยไม่ได้ไงขี้งกจังวะ
แล้วมึงจะรู้ว่าทำไม
User joined your channel.
เออไอ้เหี้ยมีก็อยากรู้ก็มึงโทรมาหากูอะกูก็เลยคุยกับเพื่อนไม่ได้ไงก็มึงโทรมาโทรมาไหมอะ
แล้วมึงจะรู้ทำไม กูจับ จับคนขายยารายใหญ่อยู่
แต่คนขายยารายใหญ่คือ
ก็ได้ไปสองไม่ พูดเยอะ
User left your channel.
ได้ไปสองอ๋อ
ระวังเอาไว้ดีๆไอ้ผู้ที่ทำผิดกฎหมายอ่ะ กติกกูหัวโตจะร้องก็มาร้องที่กู นี่บอกเลย
User joined your channel.
เจ็ดโดติดคุกหัวโตจะร้องมาร้องที่มันเว้ย
เคยเดี๋ยวเล่าเดี๋ยวเล่าเดี๋ยวเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
อ่าฮะว่าไป
อันนี้คือ
อ่าเหตุการณ์ว่าไง
ยางยางก็คือ เมื่อกี้มีช่างโดนจับไปคนหนึ่งใช่ไหม
ไอ้เหี้ยฉลาดจริงมึงทำได้ไงวะ
ยางไอ้สัตว์ยาง
ขอโทษเพื่อน
คือเมื่อกี้มีช่างโดนจับไปคนหนึ่งระบุถูกตัว
เออช่างโดนจับไปคนหนึ่งแล้วไง
ก็คือก็เลยให้ก็เลยให้ตำรวจมารวบ
แล้วก็เลยให้ตำรวจมารวบ
ก็คือมียาสิบห้าถุงเป็นช่างไม่ออกเวรก็ปรับสามหมื่นสองเท่า
มียาสิบห้าถุง ถ้าแบบสามหมื่น
อืม แล้วคือเขาบ่นประมาณว่าไม่มีเหตุเข้ามาจับได้ไงอะไรอย่างเงี้ย
ลูกหอยพี่เหรอใช่เหรอ
เออประมาณนั้นแล้วก็มี
อ่าอ่าอ่า
ช่องแชทมาร้องบอกว่า อะไรอ่ะคือแบบว่า
ไอ้ดำมึงเอา ไอ พี ให้ลุงด้วยดิลุงขอ
อะไรนะ
ไอ พี
มึงก็ให้แล้วทำไมมึงไม่คนให้มึงก็รู้อ่ะ
Kingdom กูไม่มีกูไม่รู้
ก็ระวังระวังไม่เอาไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวดราม่าขอทำงานต่อดีกว่าแค่นี้
เออดีแล้วดีแล้วเออแต่ว่าเป็นเอาเอานี่ก่อนเอาเอา ไอ พี ให้ลุงด้วยนะ
เขาเข้ามาจับแต่ไม่ใช่
โอเคมึงก็ให้ดิมึงก็มีไอ้เหี้ย
มึงเอาให้หน่อยเอาให้หน่อยได้ไหม
เขาแค่แบบว่าคือเขาบอกว่าคือเขา
แค่นี้เดี๋ยวให้เอง
โอเคโอเค
จะเข้ามาแบบ ไม่ใช่แต่ถ้าจะขอค้นตัวหรือทำอะไรมันก็ต้องแบบ ต้องมีหลักฐานปะ แล้วเขาบอกว่าเห็นกรีฟของให้คนอื่น
ไม่ไม่ไม่ ที่ที่กวินกวินรู้มาเขาบอกว่าเขาเคยแอบดูแล้วเขาก็เลย เข้ามาจับเลยนะ
ใช่แต่คือแบบว่ามันก็ต้องดูหลักฐานไหมอะคือจับได้เลยเหรอ
ไม่รู้เขาเลยบอกว่าเขาเห็นเห็นคนที่ขายยาแล้วแบบว่าจับล่อซื้อมาอีกทีอะ
งั้นเราต้องเปลี่ยน ใครวะใครขายวะ
อะไรล่อซื้อมาอีกทียังงง
ไม่รู้เขาบอกว่ามีคนโดนไปก่อนแล้วก็เลยมาแบบว่าบุยมา
บางว่ามันไม่ใช่ว่ะ
แต่กวิ่งเงียนอะ กวิ่งเงียนไม่กวิ่งเงียนอะมีมีใครมามากวิ่ง
เบบีมานี่ เบบีมานี่หน่อย
ว่าไงคะมาเลยกวิ่ง
เออ
ปกติกวินเอาแต่ปลาไม่ใช่เหรอ
เงียนกวิ่งเงียน กวิ่งจะเอาตัวนี้กวิ่งจะเอาอะ
เอ้ยเราเรา เราอย่าเพิ่งมาได้ไหม
กวิ่งก็กวิ่งฟังด้วยไม่ได้หรอกกวิ่งจะเอาอะกวิ่งอยากได้อะ
เราโกโปอะ
ก็กวิ่งอยากเอาอะกวิ่งจะเอาตัวนี้กวิ่งจะเอาอะ
อ่ะ
แล้ว
เอา
นี่
โดนไปเยอะไหมอ่ะ
อะไรวะ
ตัวเดิม
โดนไปเยอะไหมอ่ะเบฟ
ไม่แน่ใจอ่ะหนูยังไม่รู้เลยตอน
เว็บมานี่หน่อย
พี่สาวกวิ่งจะเอาตัวนู้นนะพี่สาวกวิ่งจะเอาอะ
เนี้ยแต่หนูคุยกับแป๊บนึง
หน้ากากแล้ว อยู่ๆมันเป็นหน้ากากเดิมอะ
ไหนอ่ะไม่เห็นใส่หน้ากากอ่ะเองไม่มีตังค์ไม่พอเปล่า
เนี่ย อ้าวงั้นซวย
หน้ากากพันหนึ่ง
<laughs> ไม่น่าเป็นไรหรอก
ใช่หน้ากากพันหนึ่ง
คิดว่าใส่ไว้เถอะกันเหนียว
อย่างนี้น่าจะเนียน
ถ้าขนาดไอ้ข้าเหี้ยดำมันจับมันชอบไล่จับเอยดำมันชอบจับแบบ
ใช่เหรอ
เอ๊ะ
สืบอะมันไม่จับแบบจับปกติมันใช้วิธีจับแบบสืบอะ
ไปตู้กัน
อืม
ไปหาสมศรีกัน
ไปดิ เอารอดแล้วเหรอ
เปล่าอยู่ในตู้มั้ง
ไอสัตว์มึงจะเอาน้องไปเกมมั้ยเนี่ยมึงดูน้องนี่หน้าบวมไปนี่อะไรสัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ยอันนี้ไอ้ปีเตอร์ตังไปมึงไปซื้อหน้ากากเจอกันที่ตู้
ได้ครับ
อ่ะให้ไปแล้วไม่รู้ถูกป่ะ
พี่ผมจะไม่เนียนเหรอ
ไปดิ
ไม่มีเนียนฮะมึงอ่ะ โอ้โหตุยเลย ไป มันมาดูมันมาดูตอนไหนวะ
ไม่รู้ว่ะมันแค่เหมือนกับว่าแบบ พูดกับกูที่กูโทรที่กูโทร แล้วมาโทรกลับมานะมันมาพูดว่าเหมือนกับว่ามันมีคนจับคนหนึ่งที่แบบว่าคนที่อะไรไม่รู้ที่โดนจับไปก่อนแล้วอะ แล้วมันก็เหมือนว่าให้ปากคำอย่างไม่รู้อ่ะแล้วมันก็เลยมาจับ
อ่า
สองคนนี้ เหมือนคนโดนจับคนแรกอะให้ปากคำมั่ง ว่าเหมือนกับแบบว่าเฮ้ยแบบว่ามันเอาของมาฝากไว้หรืออะไรเงี้ยไม่รู้ว่ากูไม่รู้ใช่ป่ะนะกูแค่เดาๆนะ
โอ้หนู
อืม
เป็นไงโดนได้ไงอ่ะ
เป็นไงมั่ง อืม
กูอยากรู้โดนจับได้ไง
คือเขามาแล้วเขาล็อกไปเลยเขาบอกเขาซุ่มดูอยู่ แล้วเห็นหนูเป็นตู้
ซุ่มเฉย
ไอ้เขาพูดอยู่ว่าเขาเขา
เอ้าเฮียโทนี่ไหนบอกไปแล้วไง
ยังไม่ไป
แล้วโดนกี่นาทีอ่ะหืม
มาแล้วสรุปเป็นไงบ้างอะกวินตามไม่ทันเลย
อ้าวฮาชิตอนแรกโดนไปไม่ใช่ออกมาแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
อ้าวแล้วสมศรีอ่ะแล้วเพราะสมศรีสมศรีไม่ออกอ่ะ
สมศรีที่หลัง ไม่น้องโดนก่อน
เนี่ยอันนี้อันนี้เพิ่งโดนกันไป
ไม่หรอกหนุ่มหนุ่มหนุ่มโดนเรื่องอะไรอ่ะ คุณอยากรู้อ่ะ
หนูเหรอ
เสียงแปลก
เล่าให้คุณฟังหน่อย
ก็คือเขาเข้ามาแล้วเขาล็อกไปเลย
ไม่เขาว่าเฝ้าซุ่มดูอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่เขาบอกว่าเขาซุ่มดูอยู่เขาเห็นอะไรนะ
ไม่คือ
เขาเห็นรถหลุดรถหลุดเข้าไปแล้วก็กิฟของให้หนูเขาพูดอย่างนี้
ไม่คือควินที่ควินคุยคุยมาบอกว่าเหมือนกับว่ามันสื่อมานะเหมือนกับว่ามันมีคนโดนจับไปก่อนไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ควินได้ยินแบบนี้ไม่รู้ควินก็เลยไม่ชัวร์
ทำไมแปลกๆวะๆเออแปลกๆวะ
ทำไมมันแปลก
หนู หนูไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเฮียจ่ายค่าบินอยู่แล้วใช่ไหมสามหมื่นกว่า
เออใช่เดี๋ยวเฮียเขาจ่ายให้ไม่ใช่หรอ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียจ่ายให้
ใช่เออคือเราเราก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วใช่ไหม
สามพัน
กวินอะไรนะกวินอะไร
เนี่ยพี่หลงพี่หลงจ่ายให้หนูหน่อยสามหมื่นกว่า
วันนี้ควินเงี้ย
สามหมื่นไม่มีอ่ะมีสามพันได้ไหม
เจ้าแล้วแต่ควินเจ้าอ่ะ
เออนั่นน่ะ
เอาไหน
หน้าโรงพยาบาลเต็มไปหมดเลยนะไปไปเฮียไป
สวัสดีครับ
ไม่มีไอ้นั่นเปล่า
เอาต่อไหมมึง
หมอบ้านอ่ะ
เอาดิไปดิ
สวัสดีครับ
นู่นอ่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยกวินเฮ้ยเยอะเลยว่ะกวินเอาดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไปไหนกันมาครับ
ไม่เห็นเลยอ่ะ
ไป
ไป จะไปจกปูนไปเปล่า
คุณอยากไปด้วยจังเลยครับคุณอยากขอพี่ขอจกคุณได้ไหมครับ
ไอ้กวินใจเย็น
ไปยัง
จกอะไรเหรอ จกปูน
จกคุณนะครับ
ไหนมีท่าจบไปกวิน มีไหม
แป๊บนึงนะครับ
ไป
ไปไปเลยกวิน
ไม่รอกวินเลยเหรอครับ กวินพร้อมจกแล้วครับ
ตัวเชี่ยเลย
โคตรยาว
นะครับ
ไปเรื่อยมานี่มา
ก็คือไม่มีใครเอาแล้ว
บังบังผมขอดูหน้าบังเลยดิ บังทำไมบังเสียงเล็กจังวะ
บังใครเข้าอ่อน
บังไปเลยครับ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
บังเนี่ยบังเสียงเล็กๆแปลก
คุณขอโทษก่อนนะครับ
ๆ
ๆครับโชคดีครับเฮีย
ครับคุณเงียนครับ
โอเคโอเค
วันนี้คุณจะหาเมียครับ
ตั้งแต่รู้จักมาไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย
หนูเหลือกี่นาทีอ่ะ
กูไปโดนอะไรมาเนี่ย
วันนี้ฮอร์โมนคุณขึ้นครับ
หนูโดนไป
อ๋อเป็นแบบฤดูผสมพันธุ์อะไรอย่างงี้เหรอ
ใช่ครับมันเป็นฤดูผสมพันธุ์ของสัตว์ครับ
วิ่งกระโดดทีนึง
ยี่สิบนาที แปดนาที
ออกมาเจอกันนะ
มันเป็นช่วงผสมพันธุ์ของกวินครับ
ใส่บินให้หนูด้วยนะสามหมื่นกว่านะ
นั่นไงนั่นไงกวินเขายืนรออยู่
สามพัน
เขานอนรออยู่เห็นปะเนี่ยเขานอนรออยู่น่ะรอผสมพันธุ์เนี่ยกวิน
ไม่เอาผู้ชายกวินผสมครับ
ว่าไม่นี่แหละ
ไป
ลาควิน
นะครับ
เห็นหญิงไม่ได้เลยนะมึงอ่ะ
ไม่เงียนครับ
อะไรวะเนี่ย
ไม่ยอมรับผิดหรอ
ไปหาดำมันจะรู้ป่าวะไอ้เหี้ย
มันมันบอกได้แค่บางส่วนอะมันบอกไม่ได้ไม่หมด เนี่ยมันบอกกูอะไรว่าเดี๋ยวดราม่าเฮียไม่รู้บอกไม่อยากพูดเยอะดราม่าเฮียไม่รู้ บอกมาอย่างเงี้ยบอกไม่อยากพูดเยอะดราม่ากูไม่รู้คือเฮียอะไร
ทำไมรถเยอะจัง
รอบนี้ดักแน่นอน
พี่สาวครับสรุปเป็นไงบ้างครับ
ไม่เป็นไงฮะชาชิวชิว
ไม่คือเขาเข้ามาจับตรงนี้เหรอครับ
พี่เคยโดนหนักกว่านี้
แล้วทำไมโดนจับครับสรุป
ไอเบ มเคยโดนครอบครองไอซ์แบบหกหมื่นห้าหมื่นอ่ะ
เออ
โดนจับเรื่องอะไรครับ
โดนเรื่องไอซ์แหละ
แล้วเขารู้ได้ไงครับ
เขาบอกว่าเขามาซุ่มดูนั่นแหละแต่แค่
เขาบอก
คือพี่ยังไม่ว่าอะไรหรอกถ้ามันมีเหตุมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบจับอะแต่คืออันนี้คือเขาบอกว่ามาซุ่มดูแล้วแบบเห็นแบบเรากรี๊ดแต่คือแค่งงว่าเขารู้ได้ไงว่าเรากรี๊ดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าเขาเห็นรถ
ต้องมีหลักฐานหรือเปล่า
เขาเห็นรถคันนี้ในวอลแบบว่าเหมือนวอลแจ้งว่าเออเป็นอาร์มสองสีดำนะแล้วก็เป็นอาร์มสองสีดำเข้าอู่พอดีอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบสงสัย
อะไรประมาณ
ก็คือแบบว่า
ใช่ใช่ครับ
ยอดเลยครับพี่สาว
ก็คือแบบว่าพวกมึงไม่เจ็บคอกันบ้างเหรอครับ ก็กูเจ็บคอแทนแล้วตอนนั้น
เงินแดงสามแสนกูก็
ชี้คอเป็นไรอ่ะ
ไม่ไหวแล้วฮะ
พี่สาวครับกวินขอยืมสามแสนได้ไหมครับ
โอ้ my god เพิ่งเพิ่งเคลียร์เงินให้โทนี่ไปแลกเองนะเอาจริงๆอ่ะ
ก็ที่ให้มาให้ทุให้กวินมาแลกแล้วไงแต่ว่ากวินอยากได้เพิ่มครับ
เอาก็เห็นบอกว่าเฮียของกวินนะอยากได้รถเฮียกวินต้องได้รถไม่ใช่หรอก็บอกว่าเดี๋ยวช่วยไง
จริงนะครับ ช่วยเท่าไหร่ครับ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวรอเจอเฮียกวินก่อนนะ
ก็คุยกับกวินก็ได้ครับกวินเอาไปส่งข่าวให้ครับ
ต้องคุยต้องคุยกับเฮียเท่านั้นต้องคุยกับเฮียเท่านั้น
ไม่เป็นไรครับคุยกับกวินเดี๋ยวกวินเอาไปส่งข่าวให้ครับ
คุยคุยกับพี่ไปคุยกับเฮียดีกว่าเนาะ
อืมคือคุยกับกวินไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอะปวดหัว
พี่สาวคุยกับกวินก็ได้ครับ
ก็คือถ้าเฮียไม่มาภายในห้านาทีนี้ก็คือแบบไม่ไม่ต้อง
แล้วนี่เฮียกวินอยู่ไหนอะไปอยู่กับสาวเหรอสาวคนไหนอะเฮียกวินสาวเยอะจัดอะที่พี่เห็นอะ
เฮียกวินก็เป็นคนดีครับ เขาน่าจะไปไปซื้อของมั้งครับ
ดีอะไรอ่ะดี
ฮะ
เธอ มาคุยอะไรกับเขาหน่อยดิ
อะไรรู้หมดเลยวะ
เขาปิ๊ดป้นมากเลยนะคนเนี้ย เฮียเฮียเฉินอะ
ไม่ไม่จริงครับ
จีบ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 น้องสาวเนี่ย
อุปากครับ ขึ้นโหนะครับ
แล้วฟินไปตะโกนหน้าโรงพยาบาลว่าเขาเงียนเว้ยดูดิดูดิดูดิ
ก็เป็นช่วงผสมพันธุ์ของกวินนะครับ
นับดาวไปดิมึงอะไป
ไปไหน
ผสมพันธุ์กับกวิน
ผสมพันธุ์
ได้ไหมครับ
กูสนใจกูขอเอามือทาบอกแป๊บ
ให้กวินช่วยทาให้ก็ได้ครับ มันเป็นฤดูพันธุ์ผสมพันธุ์ของกวินครับ
อ๋อนี่ฤดูผสมพันธุ์เราเหรอ อ๋อ
ในอู่ว่างนะ
เราต้องเราต้องหาโอ๊ย มาแล้วว่าท่าเขามาแล้วว่าทุก
กวินพร้อมแล้วครับ
คน
เดี๋ยวเฮียจะปลอมตัวแต่เฮียไม่ควรทำได้
เฮ้ยนะ
ซ่อมรถหน่อยครับ
ถึงขั้นขอร้องแล้วนะนะ
มีกล่องครับไม่มีครับ
คุณนับดาวผสมพันธุ์กับกวินได้ไหมครับ
เราอะสูญพันธุ์ไปเถอะเอาจริงปะ
จะไปให้กวินสูญพันธุ์เลยครับ
เราอะสูญพันธุ์ไปเถอะ
ผสมพันธุ์กับกวินเลยนะครับ นี่ นะครับ
เจ้าวินเดี๋ยวพี่มานะ
โอเคครับพี่สาว
พี่หลงสวัสดีครับ
คุณนับดาวผสมพันธุ์กับกวินนะครับ ช่วยกวินหน่อยครับ
ช่วยกวินหน่อยวะ
ได้ไหมครับ
เฮ้ยกวินช่วยตัวเองเถอะ
อย่ามานะครับ
เออกวินช่วยตัวเองเถอะ
เรียบร้อยครับ
เฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โทนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขันโตกครับ
อ๋อขันโตกครับ
ครับ
โอเคครับ ไปทำอะไรกันครับ
ไปจกปูนครับ
โอเคครับ
ตรงนี้มีค่ะๆทำไม
เสียงแปลก
ไอ้เฮียเฮียทำแบบนี้ นี่นี่นี่
ทำไมพี่โทนี่ใส่รองเท้าเนี้ย
วันนี้เป็นฤดูผสมพันธุ์ครับ
เฮียเดี๋ยวเดี๋ยวหนูทำให้ดูแป๊บนึง
เท่าไหร่ครับ วันนี้ควีนจะผสมพันธุ์ครับ
มาผม
เขามาส้มข้างบนหรือเปล่าอ่ะ เนี่ยข้างบนเนี่ยอู่อะ
ควีนจะผสมพันธุ์นะครับ
ไปอยู่บนนู้น
โอ้ควีนชอบท่านี้ครับ
เพราะมันไม่มีที่ไหนแล้วที่แบบ
เกลียดอะ
มันยืนได้เลย ไอ้ตรงกำแพงตรงเนี้ยคือแบบมันมิดตัวเราพอดี เชี่ย หลังโซ่
เฮียผสมพันธุ์กับใครเนี่ย
ฤดูผสมพันธุ์ของควีนนะครับ
ของปิ้น
ใช่ครับ
ปิ้นน้อย
ใช่ครับ
เดี๋ยวดูแบบนี้แล้วน่ารักดีนะ
ใช่ครับ
นั้นนั้นไปทำงานต่อแล้ว
ไปทำงานก่อนนะครับพี่โทนี่
ไปเลยครับ
เดี๋ยวพี่เจ็บ
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวเฮียเจ็บ
ไม่เป็นไรครับ
เอา
ขึ้นก่อนได้ครับ ไปเลยครับ
เดี๋ยวเฮียเจ็บ
โอเคเจอกันครับ
ของอยู่ที่ใครอะเพื่อน
ของอยู่ไอ้สีโดนจับไปแล้วสิบกว่าถุงอ่ะ
หมดแล้วเหรอ
มึงจะเอาเปล่า
อุ้ยเฮียมันมิ้วไมค์กูไว้สัตว์
กูไม่อยากถือเยอะเลยวะกู
เฮ้ยมึงอย่าถอดหน้ากากไปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาก็ได้รอ
มึงอย่าถอดหน้ากากนะดำอยู่บนนะ
โอเค
เออพี่ดำเขาอยู่ข้างบน
มึงเจอมาเหรอครับ
ไม่เจอกูเห็นรถแล้วกูก็เห็นมันด้วยมันอยู่ไหน
มันหลบตัวอยู่เหรอครับ
เนี่ยเดี๋ยวกูไปยืนให้ดูมันอยู่ไหน
โอเคครับ
สัตว์ดำรู้มากนะ